สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับลุงหรั่งขายของนะครับ วันนี้จะมาปล่อย Honda Accord นะฮะ รุ่นที่ หก นะครับ G6 นะฮะหรือว่าที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าโฉมงูเห่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ
Thailand, opening eighty-eight.
รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะฮะและแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างดีนะครับคล่องตัวมากในเมืองนะฮะ แล้วก็ รถคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับเป็น ใช้น้ำมันล้วนนะฮะแล้วก็ วิ่งเนี่ยค่อนข้างจะประหยัดเลยทีเดียวนะครับในในส่วนตัวของผมนะนะฮะ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกไฟฟ้านะฮะทั้งสี่บานนะครับ ฟิล์มติดใหม่นะฮะของ Master นะฮะซีรีส์นะครับเป็นฟิล์มเกรดใกล้ๆกันกับเกรดของ ไฮคูนะครับ เป็นฟิล์มใหม่นะฮะแล้วก็ยางยางใหม่นะฮะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีวิทยุนะครับของ Honda ให้นะฮะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับแอร์ก็ใช้ได้เลยนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยครับ สภาพเบาะโดยรวมแล้วสภาพดีนะฮะ เนื่องจากว่าเจ้าของก่อนหน้าเขาน่าจะไปหุ้มนะครับ สภาพสีภายนอกนะครับ ผมให้ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับแล้วก็ มีส่วนที่เจ้าของเดิมเนี่ยเก็บสีมายังยังไม่เนียนมากนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ ก็สวยครับสภาพสวย ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นยังเดินเรียบอยู่นะครับยังใช้ได้นะฮะเนื่องจากว่า เจ้าของเก่าเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่บล็อกเดิมนะฮะ ส่วนของกระโปรงหลังนะฮะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับเก็บของได้เยอะเลยนะฮะ หลังจากที่ได้ทำการทดลองขับนะครับตั้งแต่วันที่ผมไป รับรถมานะฮะที่ รามคำแหงนะครับ แล้วก็มาขับ รับส่ง ภรรยานะครับในเมืองนะฮะ ก็อัตราเร่งดีมากนะครับอัตรา ขับแซงเนี่ย สบายนะฮะเนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม นะครับ สองพันสามร้อยซีซีนะฮะ แล้วก็ พุ่งมากนะครับต้องต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ที่ขับแล้วขับมันเลยนะฮะ ราคารถคันนี้นะครับตามที่ตั้งไว้เลยนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับชอบคลิปนะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหรั่งด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ